บ
สวัสดีครับผมเมาคีเล็กเพชรสี่หมื่น
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ก็พอดี
เออผ่านสบายเลยนอกจากนี้เราคุมมากี่โลครับ
สบาย สองสามกิโล
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายมวยเพชรสี่หมื่น
ครูบ้างผู้ซ้อมมีใครบ้าง
ก็หลายคนอยู่เยอะอยู่
เก็บตัวมารวมๆกี่วัน
สามอาทิตย์
สามอาทิตย์ได้นะ
ครับ
พรุ่งนี้ต้องเจอกับ
เพชรสองภาคปอประวิตรไม่เคย
เคยเจอกันไหม ได้ดูเทปดูฟอร์มช่วงหลังเขาแล้วเป็นไง
ดูครับ ก็ก็สดครับ
เออดุอยู่นะเขามีอะไรบ้างที่อาวุธทำเราหนักใจเลย
ครับ ก็ไม่มีอะไรฝีมือเหมือนกันไม่กลัว
อืม ก็คืออยู่ที่จังหวะเนาะ
ครับ
แล้วเราล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ที่ใต้
ที่ใต้นะ เป็นไงวันนั้น
ชนะแรมบองลักกี้บันเทิง
เออ วันนั้นไปชนะที่ใต้ วันนั้นได้ชั่งไหม
ไม่ไม่ช่าง
ไม่ชั่งเลยปล่อยๆเลยแต่วันนี้กลับมาชั่ง
ครับ ปล่อย ครับ
ในกรุงเทพ
ครับ
ชนะใครยัง
หลังๆยังไม่ชนะใคร
ยังเลย
ไม่ได้ต่อยกรุงเทพนานเลยด้วย
เออ ก็คือไปทำฟอร์มทำร่างกายที่ใต้นะ
ครับ
แล้วกลับมานี่ได้รอบกี่เดือน
โอ้เป็นปีปีได้
เป็น เป็นปีเลย
ครับ
คิดว่ากลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
ก็เต็มร้อย
เต็มร้อยเลยอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับ สิบแปด
คนจังหวัด
กระบี่
ไปปล่อยกิโลแล้วครับ
ห้าสิบแปด
พื้นเพเราเป็นมวยถนัดซ้ายหรือขวาสูงร้อย
ฝีมือ ซ้าย หกสิบแปด
ชกมวยทั้งหมดประมาณ
ห้าสิบหกสิบครั้ง
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ฝากพี่น้องชาวกระบี่ช่วยเป็นกำลังใจผมด้วยครับพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับผม ขอบคุณครับไหนครับ
สวัสดีครับเพชรสองภาคปาววิทย์ครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดร้อยเป็นไงมาชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบครับ ผ่านครับ
น้ำหนักที่คุมมากี่โล
ประมาณสามสี่โลได้ครับ
ครับ ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่
จิตเมืองนนท์ครับ
เป็นไงบ้าง คู่ปล้ำคู่ซ้อมอยู่มีเยอะเลย
เยอะเลยครับ
เก็บตัวรวมๆกี่วันทั้งหมดเนี่ย
เดือนหนึ่งได้ครับ
เดือนหนึ่งได้เลยนะ ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
ชกไว้ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกยกสามครับ
ชนะน็อกใครมานะ
เอ่อฟ้ามงคลครับ
อืม ก็ฟอร์มกำลังสดเลย ชนะมากี่ไฟต์ละ
สี่ไฟต์ติดครับ
สี่ไฟต์ติดเลย ก็คือตั้งแต่หลังสงกรานต์มาก็ชนะรวดเลย
ใช่ครับ
ความมั่นใจเป็นไง
ไฟต์นี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย น้ำหนักไปอะไรนะ
ไม่ จะไม่แพ้ครับเก็บชัยชนะไปเรื่อยๆครับ
เออ อ่า แล้วช่วงหลังชกที่ไหนบ้างครับ
ชกที่อ้อมน้อยหมดเลยครับทั้งทั้งสี่ไฟต์เลยครับ
หมดเลยเอาละ คราวนี้ว่ามาพิสูจน์เลย
ครับออกจากบ้านครับ
พอ ออกจากบ้านมา มีหวั่นใจตรงไหนไหม
ก็ไม่มีครับ
อืม พอเราก็
เราก็มาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม ตอนนี้เป็นไงบ้างร่างกายดีขึ้นไหม
ร้อย ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นเลยนะ โตขึ้นด้วย
โตขึ้นครับ
หัวใจเป็นไงตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับใครครับ
ต่อยกับพี่เมาคีเล็กเพชรสี่หมื่นครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูนะครับ
เป็นไงพี่เขามีอะไรบ้าง
ก็มีแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับ
อืม เอาฝีมืออย่างเงี้ยเราวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องดูบนเวทีครับ
ครับ สายตับนี่ลุ้นเราได้ไหมพรุ่งนี้
ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่เหรอ
แต่บังซ้ายอยู่ก็กินครับ
<laughs> ก็คือมั่นใจถ้าถึงตัวก็รู้เรื่องเลย
ก็
อายุอะ
วัดกันบนเวทีครับฝีมือกับฝีมือก็ชอบอยู่ครับ
เออ โอเค แบบว่าดูเชิงนี่ชอบอยู่แล้ว
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ผมปีนี้สิบห้าครับ
ครับ คนจังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
ไปปล่อยกิโลแล้วเรา
ประมาณหกสิบครับ
อืม พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
มวยฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
มือขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
เราชกมวยทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
สามสิบไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากพี่น้องทุกคนช่วยเชียร์เพชรสองภาคปวิทย์ด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมครับ